วีดิทัศน์เรื่อง ChiangRai นครเหนือสุดยอดในสยาม ตอนที่หนึ่ง เชียงรายจากอดีตสู่ปัจจุบัน เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง เชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมล้านนาที่เก่าแก่ อันสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่น มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนอย่างมิเสื่อมคลาย เชียงรายมีสภาพภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน ขนาบทั้งด้านฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก มีที่ราบอยู่ตรงกลางอันอุดมสมบูรณ์ ในตัวเมืองเชียงรายมีสายน้ำกกไหลผ่าน อันเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คน และเป็นบ่อกเกิดแห่งวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำสายนี้มายาวนาน ทิศเหนือ ติดกับประเทศสหภาพเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงรายคือดอกพวงแสด ตอนที่สอง ประวัติเมืองเชียงราย เมืองเชียงรายได้สถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ปรากฏในพงศาวดารโยนกว่า พญามังรายสร้างเมืองเชียงรายขึ้น ณ ที่ซึ่งเดิมเป็นเวียงชัยนารายณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า และครองราชสมบัติอยู่ ณ เมืองเชียงราย จนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ตั้งแต่นั้นมา อาณาจักรล้านนาก็ตกอยู่ในภาวะสงครามการขยายอำนาจ ระหว่างพม่ากับสยาม ผู้คนได้อพยพหลบหนีภัยสงครามไปอยู่ที่อื่น
ยุคต่างๆของประวัติศาสตร์เมืองเชียงราย
ประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงรายตามที่ปรากฏในพงศาวดารโยนกและชินกาลมาลีปกรณ์ได้กล่าวถึงเรื่องราวของอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในบริเวณแถบนี้ในแต่ละยุคสมัยแบ่งได้สี่ยุค แต่เมื่อนับรวมยุคปัจจุบันเข้ารวมอีกก็จะเป็นห้ายุคดังนี้ หนึ่ง ยุคอาณาจักรโยนกชัยบุรีศรีช้างแสนเป็นยุคเริ่มต้นของประวัติศาสตร์เมืองเชียงราย และได้ล่มสลายลงในสมัยพระเจ้ามหาชัยชนะอันเกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทำให้เมืองถล่มกลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ สันนิษฐานกันว่าสถานที่ดังกล่าวได้แก่ทะเลสาบเชียงแสนในปัจจุบัน บางก็ว่าคือเวียงหนองล่มในเขตอำเภอแม่จัน ยุคหิรัญนครเงินยาง ต่อมาได้ขยายจากเมืองเชียงลาวมาสู่เมืองเงินยางหรือเงินยังซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง สันนิษฐานว่าเป็นเมืองเชียงแสนในปัจจุบัน พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับพระนางอ้วมิ่งจอมเมืองหรือพระนางเทพคำ
ข่าย
พระธิดาของท้าวรุ่งแก่นชายเจ้าผู้ครองนครเชียงรุ้งสิบสองปันนา สาม ยุคเชียงรายหรือยุคมังราย ในยุคนี้เป็นยุคที่พญามังรายได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆให้เป็นปึกแผ่น จากนั้นพระองค์ได้ย้ายจากเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสนมาประทับที่เมืองเชียงราย และได้ยกทัพไปตีเมืองต่างๆเพื่อรวบรวมเป็นอาณาจักรเดียวกัน พญามังรายยังได้หลั่งน้ำสาบานเป็นมิตรประเทศกับพญางำเมืองแห่งเมืองภูกามยาวหรือเมืองพะเยาโดยจะไม่รุกรานต่อกัน สี่ ยุคพันธุมติรัตนอาณาเขต แล้วกวาดต้อนเอาผู้คนไปอยู่เมืองต่างๆได้แก่เมืองเชียงใหม่ ลำปาง น่าน เวียงจันทร์ กรุงเทพ บางส่วนให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองสระบุรี เมืองราชบุรีบ้าง มีชื่อเมืองว่าพันธุมติรัตนอาณาเขต มีราษฎรที่ถูกกวาดต้อนมาจากหัวเมืองขึ้นของพม่าประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัวขึ้นมาตั้งบ้านเรือน ห้า เชียงรายยุคปัจจุบัน ปัจจุบัน เชียงรายเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย มีพรมแดนเหนือสุดของประเทศติดกับสหภาพเมียนมา ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ